เดี๋ยวเราจะไปดูสวนหลังบ้านของตาบุญนาค ที่จังหวัดชัยภูมิกันว่า มีผักผลไม้อะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
บักม่วงเนี่ยตัดเลยให้มันแตกกระซุ่มนี่ออกมันให้ผสม
มันเกิดคำดำอ่ะ
อืม
ครับไม่ต้องไปสนใจมันสูง
ตัดให้มันเหลือครึ่งเลยว่าติ
บักซีดาคือการตัดเลย
ผักอัน ลวกกิน ลวกกินได้กับนี้น่ะ
นี่อย่าง
ลวกกินได้
ไปเบิ่งพาเขาไปเบิ่งได้ไหมอัน
โอ้
มา
ใดนะเฮ็ดไว้น่ะ
มาเฮ็ดไว้
บ่แม่นอันนั้นบ่
ทุกอย่างทุกแนวหก
ลวดลวดกินได้มิแต่ลวดน้ำกลับคืนเนี่ย
<laughs>
โอ้เนี่ยผลไม้นี่ลงเนี่ยสุดยอดแล้ววะ
อืม
เอาตาเลยวะ
แต่ลวกกินได้
นี่แหละ
เงาะลงแล้วบ่เนี่ย
เงาะยังไม่ได้ลง
งอลง งอบ่ลงลงบักทุเรียนตายบักทุเรียนบ่เกิดวะ ไปเพียงเอามาตายที่ต้น
ทุเรียนย้ายดูลายตายเบิด
โอ้ง่ายเดียว
อืม
บดได้ง่ายทำไมดอกหาเรื่อง
ตานี่ตาเขาบ่เนี่ย
บัว
บ่สาไอ้
ของเขาดี
ดอน
ตาที่ดอนโอ้
ของเขาฮอดตรงนี้แหละนะ
อืม
เอาตาเลย
ผ้าแห้ง
มะพร้าวก็บ่เป็นหน่วยดอก
ผ้าแห้งเอาบ่ผ้าแห้งเอาไปเฮ็ดเตาถ่านบ่
เดี๋ยวนี่สิเฮ็ดเตาเผาถ่านอยู่บ่ได้เฮ็ด
บ่ เฮ็ดนั่นก็ได้จะเพิ่งก็ได้
อืม
ไปย่างก็พอ
อ่ะย่างไปเถอะไปเบิ่งแนะนำดูพอมีหยังในของเจ้าแต่ละมื้อเฮ็ดหยังนะ
โอ้ บังดาพันธุ์นั่นเนี่ย
เอ
อ๋อ
อยาก
พันธุ์หยังอะพ่อพี่ดาน่ะ
พันธุ์เนี่ยมันซื้อมาขอปลูกเนี่ยครับของมึงได้เนี่ยซื้อ
เอามาได้ไส
เนี่ยเบื้อง
มาซะ
อืม
ปลายเนี่ยตัดสิ่งแล้วได้มันให้ผสม
โอ้แต่งให้มันเป็นพุ่มเอ้ยมันเตี้ยบ่
แตง แตงแตงเตี้ยเออ
มันเกี่ยวมันกินจะมันกินจะแมงก็
อืมอืม
ตาย
มันกินจะ
หรือน้องรถจะตัดที่กัน
อืม
เนี่ยบักข้าวบักข้าวดกอ่ะแบง
อืม
เอาข้าวร้อยแสงเลยข้าว
หมด เอาบ่ เออ
ข้าวร้อยลูกข้าวร้อยแสง
บักข้าว
มันขึ้นน้อยๆ
น้อยๆเนาะมันมันดกอ่ะ
ข้าวแสงร้อย
มัน
อืม
คือเพิ่น
ใช้ใช้ประโยชน์ได้อยู่บ่
ได้ซื้อข้าวน้ำหอมนี่แหละ
เนี่ยกล้วย
มัน
จำน้อย
น้อยๆติ
พี่กล้วยนวลน่ะ
ใส่กล้วยนวลน่ะ
เนี่ยกล้วยนวลแสะเพชรเกียหนึ่งแมงแค่หนึ่งอีกเกียหนึ่งก็ตัด
เนี่ยติ เขาเอิ้นกล้วยหยังกล้วยนวล
กล้วยนวล
อืม
โอ้ขอท่าขอท่า
นี่บ่กล้วยนวลน่ะ
หลายอย่างของกินหลายอย่างนี่ผักสด
ครับ
ข้างหมดแล้วค่อยมาหาคนผักหนอ
นั่นแหละก็ยังว่าเออเดี๋ยวนี้เจ้าสุขภาพดีขึ้นหลายมาใหม่ๆ
เป็น
จอยเดี๋ยวนี้จำมั่มดี
ได้เฮ็ดอันนั่นเด้ได้เฮ็ดสวนด้วยเนี่ยได้ออกกำลังกายทุกเช้าทุกแลง
เออ โอ้ยอาจจะเท่านี้ก็พอแล้วเนี่ย
อืม
หืม
เท่านี้ก็พอแล้ว
ก็นี่แหล้วเฮ็ดอันนี้ล่ะพอได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดนั่น
ไอ้ซื้อบักลิ้นป้ามาไว้แล้วสองสามต้นนี้เนี่ย
ลิ้นฟ้าบ่
เออ
มันบดเจ็บ
เดี๋ยวมารอบใดได้แวะผ่านนั่นมันมีบ่อยู่ไอ้กลางดงมีบ่
นี่ กลางดงบักลิ้นฟ้า
อืม
บักลิ้นฟ้าตัดออกทิมหมดเลยบักลิ้นฟ้าน่ะตัดทิ้งได้
อืม ไปยังค่อยตัดออกอ่ะ
มันนั่น บ่เอากินจะข้านจงไว้
หลาย มันหลายโพดติ
มันมันหลายเท่าไหร่ครับเพราะว่าเอาจะข้านจงไว้ตัวตัวนี้ก็อยู่นั่น
อืม
เนี่ยเพราะ
อืม
ผลไม้ขึ้นกล้วยก็จะล่มพอดี
เอออันนี้มันไอ้พอมันขึ้นแล้วมันก็บ่ค่อยมีหญ้าแล้ว
บักลิ้นฟ้าอยู่แถวทั้ง
อืม
อืม
นั่นน่ะมีหลายคนอยู่
อืม โอ้งามงามงามเมื่อนั้นกันย่างมาเล่นน้ำผมบอก
เดี๋ยว
เรื่อยๆอย่างนี้ออก
คมบอกคมมันเอาผักหวานเนี่ยผักหวานลงมาตายได้เนี่ย
เออ เออที่หามาลงอยู่
พญ
เออผักหวานเนี่ย
พญมนก็ไปที่หามาให้ลง
ผู้ใดก็
พญมน
เออแล้วท่านมาบ่
ปูมนมาต้นไม้อยู่แค่ปูปูไข่
อืม
เนี่ยผักหวานลงเนี่ยเป็นร้อยต้นเนี่ยอยู่เนี่ย
ทอด
อืม
ปลูกกับหัวมันเนี่ย
มันที่หนาโพดของที่หนาโพดนี่จะเป็นอะไรกัน
เสื่อม เราย่านตะหนา
มะหนามะหนา
จะให้นำกัน
อืม
ตอนนี้เจ้าเห็นต้นกล้วยซื้อผลไม้ขึ้นต้นกล้วย
พันมีหยังบ่ติมีแต่ต้นกล้วยแม่นบ่
นะ
มีแต่ต้นกล้วยพันมีหยังหลายเนาะ
เอาทิมรถแต่บอกยินป้านี่แต่พอ
อืม
แรงหยังกินกิน
ใส่ลิ้นฟ้ามีบ่ ยังอยู่บ่
นี่ ที่สองตายมันไปบ้านไหนไหน
โอ้ ตัดมาอย่างก็
อ๋อ
ตัดทิ้งซื้อนี่แล้ว
อ๋อ
อันนี้ผักอิหยังเนี่ย
ผักไทยผักอันนี้ผักไทย
อ๋อผักไส้บ่
ผักไทยฉีนกเนี่ยเป็นยาด้วยเป็นยาได้
ได้กินอยู่บ่
เป็นยา
กัน
ได้กินอยู่บ่ผักไส้น่ะ
ที่นี่กันนวลมันเป็นยาด้วยย้อนแล้วก็กินกินลาบแป้งอยู่ด้วยผมล้มด้วย
อืม
ลิ้นฟ้าพอตัดแหนงทิม
ตัดออกแล้วติมันหลาย
ตัดทิม
มัน
มัน
งำติ
มันงามมันขึ้นงามกันลาย
อืม
ต้นนึง ที่ต้นนี้ต้นนึงยิ้มหน่อยลิ้นฟ้า
อืม ส่วนมากเป็นกล้วยลายด้วยน่ะเนาะ
เอาแต่กล้วยแล้วไว้อะไร
กล้วยน้ำว้าบ่
กล้วยน้ำว่าธรรมดามันอยู่แล้ว
อืมอันนี้ปลูกหรือว่ามันแตกกอเอง
โอ้ยก็ปลูกเบิดแล้วว่ามูน่ะหญ้าปลูกพ่อหญ้าปลูก
โอ้ อืม
นอนมาจากหนองตะพันพุ่น
อืม
นู่น
อ๋อกันปลูกไว้บางอื่นแล้วก็เอามาขยายอยู่ในสวนหลังบ้านเอา
มัน มันมันตอนนี้สวน
อืม
อันนี้สวนก็แบ่งออกนะ
มีทุกอย่างบ่เนี่ย
ทุกมีทุกอย่าง
ผักสวนครัวนี่มีทุกอย่างบ่เวลาต้มปลานี่บ่ต้องเอาไปใส่เล่นบ่
อืมผักสวนบ่ไปใส่
เข้าในสวนนี่เก็บได้เบิด
เขาได้สวนได้
ข่า
กินเบิด
ตะไคร้
ตะไคร้
ใบบักกูด
ใบบักกูดนี้
มีเบิดแม่นบ่
อืม มีเบิดข่าตะไคร้ใบบักกูด
อืม
ไอ้นี่
นี้
หมกปลาก็ใส่ใบบักยอได้เห็นบ่เนี่ย
ใบบักน้อย
โอ้ใบบักยอก็มีว่าติ
ไอ้ปีปีเนี่ยครับที่ใช้บ่
พริกไทย นี่พริกไทยก็มีกับพริกไทยกัน
โอ้นี่เด้มันบ่ไอ้
คือว่าขึ้น
นี่บ่ต้นบักกูดน่ะบ่
ว่าปีปี
นี่ต้นมะกรูดอ่ะ
โอ้ เวลานั้นก็มาต้มปลาก็มาเอานี่แหละว่าติ
แล้วมาที่เก่าเลยลงตามใบกับพอ
อืม
ที่เจ้าก็เอามาจากมันตะพับ
อันนั้นแม่นหยังน่ะ
อันนี้อันนี้
พริกไทยหรือดีปี
พริกไทย
เออตอนแรกก็ปีปี
พริกพริกพริกไทยด้วยน่ะ
พริกไทยติ
มันคือว่าติดลูกนะ
เออ
อืมคือมีแต่ใบ
มันคือไม่ได้แทงดอก
เดี๋ยวหน่วยมันเป็นหน่วยคัดลากกัน
โอ้เดี๋ยวนั่นๆๆหน่วยแม่นน่ะปานใดโอ้เด้
เออ มีหน่วยหน่วยคัดลากคัดลากขึ้นน่ะ
อืมไม่สิปีดอกเนี่ย
อยู่ปานใดอะ
หืม
ว่าของเราบ่มีเถอะเว้ยของเรามีหน่วยอยู่
เออมี
มีจะหน่วยขึ้นไปมีหน่วยหน่วยหน่วยนั่นน่ะ
เออ
อืม
ของผมที่อดีตมันลงดินพอดี อดีตไม่ดีแจ๋ว
โอ้ยอยู่พุ่นเอาดินนั้นมาลงสิบ่ดีติ
ผักอีตู
บอก
อืม
ผักอีตู บุรพามีเบิดใบตูใบเฉลีย
มีครบเบิดแล้วว่าติผักสวนครัว
อืมมีครบเบิดผักบุรพาก็มี
อืม
โอ้เข้าท่าเด้อหึ
ใบเฉลียก็มี
งามงามพอ
อืม
อืมผสมโอผสมโอก็รับเป็นสองสามต้น
เอา
อืม
โอ้โถสมโอของผมปลูกไว้
นี่ต้นนี้
เออ
นั่นต้นนี้มันผสมโอ
อืม
ครับปลูกหลายๆแล้วสมโอครับ
มันบักเขียบ
พันธุ์หยังอ่ะส้มโอน่ะ
พันอย่างบัวก็ชอบมากปลูก
โอ้เขาบ่บอกพันธุ์อีกว่าติ
ผมก็บอกพันอย่างไร
เขาบอกว่าให้มาปลูกให้ซื่อๆโอ้
เห็นไหมเอาเจะเบี้ยมาปลูก
งามงาม
ก็พันดี
ดีนะดี
อืม
บักยอดใบบักยอดสำหรับหมกปลา
หมกปลาคันได้ปลามานี่ก็ใบบักยอหมกเลยล่ะว่าติ
เรียกมาเอา เพราะเขาเองน้ำเอง
อืม
มาเอาอีกเบิดละ
โอ้เข้าท่าเด้อเนาะ
ซอยซอยยังออกปัดอยู่
อืม ผักนี่มีทุกอย่างตัวนี้เนาะ
ส่วนเขามีทุกอย่าง
อืมพริกก็มีเนี่ยโอ้พริก
บักอื้อเจ้าบักอื้อพอดีเจ้าบักอื้ออ่ะ
บัก โอ้อันนี้พริกเนาะ
นี่
พริกก็มี บัก
ดอกไม้มี
เออบักเขือก็มี
แบบนี้
นะ
อืม
อันนี้ยังผักอีตู้ไทยบ่หรือยัง
แต่ผักอีตุลาวผักอีตุใส่แกงปลามันเออ
เออผักอีตู้ลาวติ ใส่แกงปลาโอ้
อืม
สุดยอดแล้ว
ดอก
บักเขือพวงตัวน่ะแม่นบ่บักแข้งบ่บ้านเฮาเอิ้นบักแข้งบ่
มะเขือพวงมะเขือพวงมะเขือพวงเนี่ยเขาเอิ้นมะเขือพวง
อืม อันนี้บักกอ
บักกอก็มี
พันธุ์หยังเนี่ย
พันแฉกก็เป็นพันแฉกหรอกพัน
พันธุ์แขกที่มันเกิดเองหรือว่าปลูกน่ะ
มันเกิดเองเนี่ยเกิดเองอืม
โอ้หว่านไหนไปซื้อเกิดน่ะว่าติ
อืมเกิดเองวานไหนไว้
โอ้ดินดีเติบตัวซั่น
กินแล้วก็
ดินดีเนาะ
กินแล้วก็วานไป
อืมโอ้นี่บัก
อัน ดอกไม้นี่มันก็เกิดเองเลย
ดอกไม้เกิดเองโอ้ดินดีด้วยเนี่ย
เอาน้ำพดไว้รถนะครับ
น้ำหดแล้วเดี๋ยวพริกมูนี่มันเกิดเองเนี่ย
อืม
นี่ล้างจาน
บักยอนี่บักยอเด้ต้นนี้เกิดเองบ่
จาก น้องก็เกิดเองเลยเนี่ย
โอ้
มูนี่มันเกิดเองแท้เนี่ย
โอ้เป็นตา
ปลูกเองปลูกเองแต่ต้นต้นต้นมูนั่นแหละ
อืม
ต้นนั้นกับต้นกับ
อืมอืมโอ้ดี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 ร่มรื่นดีเนาะ
เออ
อันนี้กับบ้านเนาะร่มรื่นดี
นี่บักนาวแบบบักนาว
โอ้พี่เด้ นี่แอ่งลงแอ่งน้ำ
บักนาวบักนาวทั้งที่ไปแล้วไม่
โอ้บักพริก โอ้พริกกับหน่วยใหญ่ตัวเนี่ย
ไม่ไง
อืม โอ้ข้างหน้าบ้านนี่เป็นหยังเนี่ย
นี่บักนาวข้าง หนาว
ใส่บักนาวอยู่ใส่นะ
นะ
บักนาวอยู่ใส่นะ
ลูกประตูนั่นพี่
ใส่พายเบิ่งดูเป็นหน่วยแล้วบ่
เห็นไหมแม่เก็บให้ไอ้น้ำ
แก่แล้วบ่
แกไอ้น้ำเก็บไว้หลายเก็บไปด้วย
โอ้โอ้บักนาวก็มีกินตลอดตัวซั่น
กินตลอดเนี่ย
อ่าน้ำได้นั่นน่ะ
นะ
น้ำเด้อ
น้ำไปหากินข้าว
อืม ปลูกโดนแล้วบ่บักนาวเนี่ย
ปลูกโดนเติบแล้วหลายปีสาม
โอ้
สามปีไม่นึก
กันเฮ็ดน้ำพริกนี่บ่ต้องไปใส่ด้วยซั่นน่ะมาเอาหน้าบ้านเลยเด้อได้เลยด้วยซั่นน่ะบักนาวน่ะ
เอาหน้าบ้านไอ้ ตาจะไปตรงนี้เอาไปจากไว้ที่ไหนร้องมึงดู
โอ้แก่แล้วติน่ะ โอ้แก่แล้วบ่
ฮะ
แก้แล้ว
โอ
แก้ที่สุกแล้วเนี่ย
้ อืม
มะนาวหวานหรือมะนาวส้มล่ะ
บอกน้ากลุ่ม
เนี่
อืม
บ่มีไหนเลยน่ะ
ยนึกว่า
อืม
เอาถือไปหอมหลุดลูกเอาอีก
อ๋อ
อืม
เอาอีก
บ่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 
โอ้มีบักม่วงหน้าบ้าน
ย่าง
อืม
เขาท่าเนาะ
ย่างแม่ก็หาเก็บแล้ว
ครับ
อืมอืม
ยาง อยู่บ้านสบายไม่ต้องซื้อค่าตะไคร้พี่ครบ
อืม แม่นข่าตะไคร้ก็มีเนาะ
แค่นี้ก็พอแล้วค่าตะไคร้กับพริก
อันนี้ยังบักบักยมบ่
น้ำหมกยมต้นหมกยมต้น
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินน่ะบักยมน่ะ
นี่ได้ไหนพ้นเหลือตามผมอ้วน
อ๋อเอายอดไปยอดไปจิ้มน้ำพริกได้บ่
หน่วย นี่ว่าขึ้นลาบได้
จิ้มลาบได้ว่าติ
เออ
อืมกฐินก็มีตัวน่ะ
เอาไปกิน
กฐินก็
จะปลูกหลายได้สิข้านตัดกันปีเนี่ย
จังว่า
กฐินนี่ไปเฮ็ดจั่งใดกิน
จิ้มจุ่มกอจิ้มต้น
จิ้มส้มบักกอว่าติเอาเม็ดมันน่ะว่าติ
มันหน่วยมันยอดมันก็ได้
โอ้พลูนี่ปลูกไว้ผู้ใดน่ะ
ผู้นี่ปลูกไว้สำหรับเป็นเพิ่นเอาไปเฮ็ดขายขายเฮ็ด
โอ้ เฮ็ดขายเฮ็ดหยังว่าติ
สำหรับพูดเพิ่นเชี่ยวเป็นเพิ่นก็ไม่
อืม
เจ็บเพิ่นมาเจ็บเพิ่นมาขอเจ็บเป็นนี้
อืม
เพิ่นแล้วมาซื้อกันนี้แกเพิ่นก็ซื้อเพิ่นให้เงิน
อืม เพิ่นโอ้เพิ่นผู้ใดได้มาเก็บเอาว่าติ
อืมเพิ่นอยากได้เพิ่นก็มาเก็บเพิ่นก็เก็บไปใช้
อืม
ขายใช้อย่างนี้ล่ะ
อืม
ฮะ จะอยู่ได้เดี๋ยวผมจะย่างไปพุ่น
ฮะ
พาพวกนี้ไปเบิ่งบ้านนาต้ง
อืมอืม โอ้เข้าท่าเข้าท่า
อืม
บ้านบ้านไหนก่อน
บ้านนาต้ง
อืม ผักสวนครัวรั้วกินได้มีทุกอย่าง
ครับสวนครัวรวยกิน
อืม
โอ้สุดยอดสุดยอด
ได้